นะครับผม พี่ติ๊กนะครับผมแม่ค้าพูดน้อยต่อยหนักนะยำอย่างเดียว ไม่มีเวลาพูดนะฮะ
ทานอะไรดีครับ
ถ้าคนน้อยๆคุยได้ถ้าคนเยอะคุยไม่ได้
รวมใส่เส้นไหมครับ
ครับเพราะว่าต้องมีสมาธิใช่ไหมครับ
ไม่ใส่เส้น ทานรสจัดไหมครับ ทำใหม่ทุกวันนะครับ แยกน้ำรสจัด
คุณยูเวทได้นะคะจากเงินร้านอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีนะครับตะลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดสตาร์ไนท์บาซ่านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ยำลุงผมยาวนะครับ พิกัดร้านนี้ก็อยู่ที่สตาร์ซอย 5 นะทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะครับ ร้านเพิ่งเปิดเลยนะฮะตอนนี้
ขอบคุณครับ
ใส่
ร้านนี้ไม่มีบัตรคิวนะครับผมนะเนี่ยใครจะสั่งก็สั่งได้เลยนะครับพ่อค้าความจำดีนะครับ
ร้านเพิ่งเปิดร้านเพิ่งเปิดเพราะว่าเดี๋ยวรอลูกค้าประมาณสัก
ร้านเพิ่งเปิดเลยนะครับ
5-6 โมงเย็นประมาณ
ครับผม
ลูกค้ายังไม่ค่อยมาครับ
ครับผมขายดีเลยนะครับดูการจัดร้านนะครับผม ร้านเพิ่งเปิดนะแต่ว่าลูกค้าก็มารุมแล้วนะครับ
<laughs>
วัตถุดิบทางร้านนะครับ
ฉันได้ยำนะแกฉันได้ยำปูไข่เมนูหลักอะฉันได้ขายขนม
น้ำยำ
ทำใหม่ทุกวันนะครับ
ครับผม
ทำเองทำใหม่ทุกวันทานอะไรดีครับ
ร้านนี้น่ากินมากแกคือแบบว่าหอยแมงภู่มันแบบมันสดอะไม่ได้ลวกมาก่อนแล้วก็เอามาลวกร้อนร้อนร้อน
ขอบคุณครับ
ลวกสดๆยำสดๆเลยนะครับ
ครับ ทำตามออเดอร์ครับทำตาม
ทำตามออเดอร์เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ
มีถ้าไม่ใส่ของทะเล50ถ้าใส่ของทะเล60บาท
ครับผม
แต่ว่าเห็ดพวกผักเราใส่ให้อยู่แล้ว
ฮะ
กับเส้นนี่ก็มีวุ้นเส้นเส้นแก้วมาม่าไวๆ
เมื่อวาน ฉันไปกินร้านหนึ่ง
ครับผมนะฮะ
ครับ ใส่เส้นอะไรก็ไม่คิดเงินเพิ่ม
หอยแมงขาเที่ยง
ขอบคุณ
พอ
ร้านผู้เปิดลูกค้าก็รุมแล้วนะครับ
พาไป
นี่นะฮะวัตถุดิบทางร้านก็จะมี อันนี้เป็น
มีหอยแมงภู่
หัวแมงภู่นะฮะกุ้งสดนะครับ
ครับแล้วก็ปลาหมึกเราใช้เป็นปลาหมึกกล้วยครับ
นี่ปลาหมึกนะฮะ เป็นปลาหมึกกล้วยนะฮะ
ครับ
ครับผมนี่อันนี้เป็นเล็บมือนางนะฮะ
อันนั้นเล็บมือนาง ครับ แล้วก็หมูสับหมูยอ
แล้วก็จะมี หมูสับหมูยอเลยนะครับลูกชิ้นนะฮะ
ปูอัดฮอทดอก แล้วก็ลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลา
ครับผม ร้านนี้ เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมที่ขายดีนะ ใครที่มาเที่ยวสตาร์แนะนำเลยนะครับร้านนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับพ่อค้าความจำดีมาก
แก่ตัวแล้วครับ
<laughs> ครับผมขายที่นี่มานานหรือยังนะครับ
คงไม่ ประมาณ8 ปีแล้วครับผม
ประมาณ 8 ปีแล้วนะฮะ
ครับ
ครับผม
หมูแยก ยำเลยค่ะ จัดไหม จัด เดี๋ยวมาเอานะคะ
อันนี้พี่ติ๊กกำลังยำอะไรครับตอนนี้
อันนี้เส้นแก้วทะเลหมูสับ
เส้นแก้วทะเลหมูสับนะฮะ นี่นะฮะ
เดินเฉียวเฉียวนะแม่ลูกเนี่ยเดินเฉียวเดี๋ยวก่อน
ถ้าลูกค้าสั่งแบบเผ็ดเราก็จะเพิ่มพริกให้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่รสจัดเราก็ต้องเพิ่มพวกเครื่อง
อ๋อ
ลงไป
ครับผม
อันนี้มันจะกลางๆ
อันนี้จะเป็นรสชาติกลางๆนะฮะทุกคนนะครับถ้าลูกค้าต้องการรสชาติที่
standard
เผ็ดขึ้นเสร็จ
จัดก็ต้อง
จัดขึ้นก็เดี๋ยวพี่ติ๊กเขาจะ จัดให้นะครับ อันนี้เป็นรสชาติ original อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
60 บาท
60 บาทนะครับ
ขายถูกอ่ะ
ขายถูกนะฮะครับผม
ของทะเล 60 บาท
ครับผมแต่ว่าน้ำยำโอ้โห
ใช่ใช่
ฉ่ำมากครับน้ำยำนี่คือยั่วมากเลยนะครับ ลูกค้าประจำเขาก็เยอะลูกค้าขาจรก็มาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
สังเกตคือ
ส่วนมาก
ที่ส่วนมากคือลูกค้ามาสั่งคือเพราะว่าไม่มีราคาหน้าร้านบอกแต่เขาจะรู้
ลูกค้าประจำ รู้ถ้าลูกค้าประจำก็90%ลูกค้าประจำ
ครับ ครับผม
เราขายให้คนทานในราคายุติธรรม ทำให้นี่เลยพวกเด็กไออาร์สองชุดอะที่สั่งไป เขาแยกมา
นี่นะครับฉายานะฮะ
มีสั่งมาเลยชุด
ยำลุงผมยาวนะครับ ตลาดสตาร์ไนท์บาซ่านะครับ ดูการจัดร้านนะ วันนี้ ผมมาทันเลยนะครับทุกทีจะมามืดๆนะ วันนี้มาเปิดร้านเลยนะครับ
ร้านคนยังไม่ค่อยมี
ช่วงนี้ก็สถานการณ์อะไรก็ดีขึ้นลูกค้ามาเดินเยอะมากนะครับ
พอมีลักษณะว่าคนเริ่มคลายกังวลแล้ว
ปกติอ่ะ
ครับผม
เริ่มคลายความกังวล
ก็น่าจะได้วัคซีนกันไปน่าจะ
เออใช่
ครับ
เยอะแล้วนะครับ
ใช่วัคซีนเยอะแล้วคนก็เริ่ม
ครับผม แต่ก็มาเดินก็ save ตัวเองนะใส่แมสใส่อะไรมาก็สบายใจนะครับ
ใช่ใช่
ดูพ่อค้าแม่ค้าเขาก็แต่งตัวเขาก็
เดี๋ยวนี้ไม่มีหรอกคนไม่ใส่แมสอ่ะ
save อะไรดีนะครับทุกคนนะสะอาดสะอ้านนะครับ
ใส่แมสหมดอ่ะ
ครับ นี่นะครับ น้ำยำวันนี้ ลูกค้าสั่งแบบไหนครับเนี่ย
อันนี้แยกน้ำ
อันนี้แยกน้ำนะครับ
สั่งจากโรงงาน
รสจัดเลยนะ
เดี๋ยวเขาแวะมาเอา
ครับผม อันนี้ลูกค้าโทรมาสั่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แม่จะดูปัญหาหมด
ลูกค้าประจำหายไปประมาณสัก20-30%ครับคือบางคนก็ตกงานไปบ้าง
ครับ ครับผม
บางคนก็กลับต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างครับ และตอนนี้ช่วงกลางคืนเนี่ยก็ยังไม่เปิดพวกร้านอาหาร
พวก ร้านอาหาร
ครับอะไรพวกนี้ครับ
พวกอะไรนี่นะฮะ
ครับ
ก็ลูกค้าก็หายไปเยอะพอสมควร
ครับลูกค้าประจำที่
แต่ ครับผม
บางส่วน
ครับ แต่ก็ยังมีลูกค้าใหม่มาเรื่อยๆ
มีครับ
<laughs> ครับผม นะครับผม พี่ติ๊กนะครับผมแม่ค้าพูดน้อยต่อยหนักนะยำอย่างเดียว ไม่มีเวลาพูดนะฮะ ก็ ดูบรรยากาศดูผมบรรยายไปเรื่อยๆแล้วกัน <laughs> เราจะไม่ถามอะไรเยอะ
ทานอะไรดีครับ
ถ้าคนน้อยคุยได้ถ้าคนเยอะคุยไม่ได้
รวมใส่เส้นไหมครับ
ครับเพราะว่าต้องมี
ลืมหมด
ไม่ใส่เส้นนะ
สมาธิใช่ไหมครับ
ทานรสจัดไหมครับ
สั่งออเดอร์มาแล้วลืมเขาแล้
รสจัดเนาะ
ครับผม
วจะพากันลวน
ครับผมเพราะว่าไม่มีบิลนะไม่มี
ใช่เพราะไม่ได้เขียนบิลไง
ไม่มีออเดอร์จด
ครับ
คือจะใช้ความจำเอานะครับ
เดี๋ยวทอนให้ครับผม แล้วก็รวมไม่เอาเส้นเอารสจัดยำไปเลยนะครับ ครับขอบคุณครับรอแป๊บหนึ่งครับ
ขายดียำไม่ได้หยุดนะครับ เรียกได้ว่ายำม้วนเดียวจบเลยใช่ไหมครับ เปิดร้านปิดร้านเลย
ก็เปิดร้าน ถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดม้วนเดียวจบม้วนเดียวจบ
ม้วนเดียวจบเลยนะฮะ
ครับ ที่เราทำไมไม่ขายกับข้าว
วันนี้พาพี่หนึ่งไปหาหมอ
เป็นไงอ่ะ
ไม่มีเวลาเป็นหมอนัดไป
อ๋อ
4 เดือนครั้ง
แยกน้ำไป
อันนี้แยกน้ำยำใช่ไหมครับ
แยกน้ำยำ
แยกน้ำยำนะฮะ
ครับผม ทานเป็นอะไรดีวันนี้
โอเคฮะเดี๋ยวให้ลูกค้าเข้านะครับ
ครับ
เราจะมาทางนี้
ไวๆเอาอะไรบ้าง
นะฮะแยกน้ำยำนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งแบบรสจัดก็
ทะเลเนาะ
เดี๋ยวพี่ติ๊กจัดให้นะครับ
ปกติน้ำยำเราที่ทำไว้เนี่ยคือเป็นน้ำยำรสชาติกลางๆครับ
รสชาติกลางๆนะครับ
มีเผ็ดเปรี้ยวอมหวานหน่อยๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะเอาเป็นรสจัดก็มีเพิ่มเติมให้ครับ
ครับผม เรียกได้ว่าเป็น original ทางร้านนะครับ ฮะ
ทำแฟนคลับเป็นเด็กๆก็เยอะนะไม่ใส่พริกเลยอะไรเลยอย่างเงี้ยมันได้หมด
ครับผม
อันนี้ ไวๆ อันนั้นไม่เส้นนะ ของเราจะใส่ผงไวๆด้วยไหม ใส่นะ กินเลยนะ ทะเล ใช้สแกนนะครับ
เปิดร้านเสร็จแล้วเหรอ
ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปดีทุเรียนจะดีมากนะใครมีทุเรียนพืชทางการเกษตร
ขอให้ทุเรียนดียางดีทุกอย่างดี
อ๋อไม่เพราะว่าอะไรว่าจีนเขาประชุมแล้วสีเจิ้นผิงบอกว่าจะซื้อในโซนเนี่ย เอเชียเนี่ย จริงๆ จะมาซื้อโซนเอเชียเนี่ยตกปีหนึ่ง900,000 ล้านอ่ะ ครับ
ใครมีสวนทุเรียน
แต่ว่ามันมีหลายประเทศนะ
<laughs> ปีหน้ารวยใช่ไหมครับ
มันมีหลายประเทศ อะไรนะครับ
พี่ไม่มีเพราะพี่ไม่ใช่คนพื้นที่
<laughs> ครับ
ใช่ครับปีหน้าตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปอ่ะ
ครับผม ครับ
5 ปีอ่ะ
ครับใครที่เป็น FC ช่องตะลอนถ่ายคลิปก็รอนะครับหน้าทุเรียนเราก็อัปเดตทุเรียน
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ ไปถ่ายให้เยอะหลายร้านเหมือนกันนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับ
จีนอ่ะสีเจิ้นผิงที่มา
ช่วงนี้ก็ ดูส้มตำดูยำนะฮะ
ที่ประชุมเอเชีย ไม่กี่วันเนี่ยเขาบอกแล้ว เขาบอกว่าจะซื้อสินค้าการเกษตรจาก ทางเอเชียเนี่ย
นะครับผมโอ้โหน้ำยำครับ
ปีหนึ่งตก 900,000 ล้าน
ฉ่ำว้าวฉ่ำว้าวนะครับ
สวนทุเรียนสวนลำไยสวนอะไรเนี่ยโอเคดีแน่ราคา พืชผลการเกษตรเนี่ย
มาเถอะรับไหว
แต่ยางอย่าไปหวังนะเพราะยางมีจีนมันปลูกเป็นภูเขาเป็นลูกๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะโค่นทิ้งอะปลูกทุเรียน
ปลูกอย่างอื่น นี่พืชเศรษฐกิจตัวใหม่กระท่อมตอนนี้ใครปลูกช่วงเนี้ย มีสิทธิ์ร่ำรวยภายในไม่กี่ปีเพราะต่อไร่
ครับโตไวไหมครับโตช้าไหมครับ
เดี๋ยว
ไม่ละครับ
ใส่ถุงให้หนูด้วยนะ
ครับ
เอาใส่ถุงเอาโฟม เพราะว่า
อันนี้เป็นลูกค้าสวนทุเรียนใช่ไหมครับ
เขาขายของอยู่ในตลาด
อ๋อครับครับ
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้านะ
แล้วก็มีสวนทุเรียนก็บ้างอยู่แถวบ้านค่าย
อ๋อครับครับ
เขา
คน
ไร่
คน
ระยอง
หนึ่งอ่ะ กระท่อมอ่ะไร่หนึ่งอ่ะรายได้ต่อเดือนเนี่ยนะ ตกประมาณ180,000
ครับผมโอ้โห
มีที่ไปปลูกไว้นะครับหาที่ปลูกไว้
ครับไม่มีครับ <laughs> ไม่ใช่คนระยอง <laughs> มาทำงานที่นี่ โอเคนะครับพี่ติ๊กแล้วก็
อ๋อไม่ ครับ
ลุงผมยาวนะเรียกลุงผมยาวเลยดีกว่า
ไม่ใช่คนระยองเหรอครับ
ครับไม่ใช่ครับผมอยู่ต่างจังหวัดครับ
อ๋อครับ
คือมาทำงานที่ระยองครับ
อ๋อครับ
ครับผม โอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้นะครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครที่มาเที่ยวนะฮะตลาดสตาร์ไนท์บาซ่าร้านนี้จะอยู่ที่ซอย 5นะครับผมก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนได้นะครับคลิป
คุณพี่ทานอะไรดีครับ
นี้ผมก็ขอบคุณนะครับ
เลือกได้รวมได้นะครับขอบคุณครับ
ที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
เส้นหมี่วุ้นเส้นแก้วมาม่า